มาค่ะแม่ดาจะใส่กะทิไปเลยนะคะใส่กะทิไป แกงปลาค่ะ โอ้โห ใส่เพื่อใส่เครื่องแกงค่ะ เห็นไหมมันจะเดือดปุ๊บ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 ใส่เครื่องแกงลงไป นี่ค่ะ ใส่เครื่องแกงค่ะ มีกะปินะคะมีกะปิแล้วก็มี พริกแกงเผ็ด ใส่ใบมะกรูดหน่อยนะคะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย จะไม่ใช้น้ำมันเพราะเราใช้กะทิแทนค่ะ แกงปลาแบบนี้นะคะจะ กินกับขนมจีนได้นะคะ เป็นน้ำยาขนมจีนได้อันนี้เป็นหัวปลาแซลมอน แม่ดา ไปแมคโครแล้วไปเจอแม่ดาก็ไปเอามา หมายถึงว่าร้านอาหารเขาไปสั่งหมด ถึงแม่ดาก็ไปขอเขามา บอกแบ่งให้พี่ได้ไหมอย่างเงี้ย เขาก็ใจดีแบ่งให้เราเนี่ยเริ่มจะหอมแล้ว ค่ะเคี่ยวให้มันหอมเลยนะคะ ค่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะแตกมันปุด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 เลยค่ะ ให้หอม ให้หอมกะทิไม่ต้องใส่น้ำมันสูตรโบราณนี่เขาจะไม่ใช้น้ำมัน แล้วที่สำคัญคือ แรกๆเลยเราให้เติมน้ำไปนะคะอย่าเพิ่งใส่กะทิพอมันเริ่มหอมใส่น้ำ <coughs> เอาที่เราต้องการ พออันนี้แม่ดาจะกินกับขนมจีนแม่ดาจะใส่เยอะหน่อย ถ้าบ้านไหนที่แบบ ไม่กินกับขนมจีนนะคะ ก็ใส่นิดเดียวไม่ปิดฝาไว้ แง้มๆไปสักหน่อยปลาเลยค่ะ ใส่ปลาลงไปเลยนี่เห็นไหม เสียวมันกระเด็นเนี่ยค่ะใส่หัวปลาแซลมอนขาวๆนะคะใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ ปิดฝาไว้อีกนิดนึง อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาอย่าเพิ่งปรุงอะไรเลยนะคะแป๊บเดียว เครื่องแกงจะเค็มอยู่แล้วนะคะเพราะเราใส่เกลือลงไปในเครื่องแกงด้วยเวลาโขลกนี่ใส่ผงนัวนิดนึง ใส่ผงนัวนิดนึงใส่ตรงนี้เนาะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยไม่ใส่เลยไม่อร่อยนะคะบอกให้ก่อน แม่ดาต้องอร่อยไว้ก่อน ไม่ต้องไปกลัวตายหรอกค่ะสมัยนี้ เราไปซื้อเขากินอะยิ่งกว่านี้อีกนะคะ เขาทำให้เรายิ่งกว่านี้อีกใส่เยอะยิ่งกว่านี้อีกค่ะ ชิมก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง เข้าไปช้อนถ้าไม่ตัดเลยก็ไม่อร่อยนะคะ นี่ใส่ไปนิดเดียว ใส่นี่ด้วยน้ำปลา กะก็ได้อ่ะ3 ช้อนอ่ะ 1 2 3โบราณเขาบอกว่า ต้องใส่น้ำปลาค่ะจะหอม แต่สมัยนี้ก็บางคนเขาจะไม่ค่อยใส่น้ำปลา พ่อครัวสูตรใหม่เขาจะบอกว่าใส่แล้วคาวไม่คาวนี่ค่ะเนื้อปลา รอให้ปลาสุกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปิดฝาไว้สักแป๊บนะคะ มาค่ะ เก็บใบโหระพากันนะจ๊ะ ยอดสวยๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะใส่แกงปลา แต่ค่ะยอด ดีที่ว่าปลูกเองนะคะเนี่ยเห็นไหม นี่ค่ะอยู่หน้าบ้านเลย จะกินอะไรก็ได้กินนกกระเพรา มาค่ะเก็บกับแม่ดานะจ๊ะเดี๋ยวแม่ดาจะไปเก็บข้างรั้วก่อน ข้างรั้วรู้สึกว่าจะเยอะ ไม่เยอะหรอกค่ะยอดมันจะสวยมันไม่ค่อยได้เด็ด แต่ตรงนี้เด็ดบ่อยค่ะ ลูกค้ามาก็ขอ ตรงนี้ได้ไหมคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะสวยๆเลยนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เปิดฝาค่ะ เนี่ยค่ะคือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่กะทิลงไปค่ะใส่กะทิลงไปให้เพื่อให้น้ำมันข้นนะคะ นี่แกงกะทิ ใส่อย่างนี้เลยจ้า นะคะน้ำก็จะน่ากินน้ำก็จะข้น เดี๋ยวแม่ดาชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนชิมก่อน อร่อยค่ะอร่อย รอให้เดือด ใส่เกลือนิดนึงค่ะ นี่เกลือใส่เกลือนิดนึงเกลือปรุงทิพย์มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ พอเราใส่ กะทิลงไปรู้สึกมันจะออกหวานนิดนึง มันจะหวานกะทิอะค่ะ เวลาเรากินกับข้าวที่แม่ดาชอบปรุงเค็มๆเพราะอะไรรู้ไหมคะแม่ดาจะไม่เหยาะน้ำปลาลงในข้าวนะคะแต่บางคนกินจืด แต่พอกินข้าวจะเหยาะน้ำปลา ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ว่าเขากินจืดหรือกินเค็ม เข้มข้นค่ะ รอให้เดือดปุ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 ด นี่เห็นไหมคะเดือด รอให้เดือดอีก สักแป๊บหนึ่ง ได้ที่แล้วใส่โหระพานะคะ นี่ใส่โหระพาลงไป มีใบมะกรูดด้วย ค่ะเรียบร้อย ไม่ต้องปิดฝาก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วมาตักใส่จานกันเลยค่ะ อึ๊บ โอ้โห ดูสิคะชิ้นใหญ่ๆกินกับขนมจีนได้ด้วยนะคะ นะเพื่อนๆไปหาขนมจีนมาสักกิโลนะคะ นี่นะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะในหม้อก็มีอีกนี่ ชิ้นนี้ด้วยค่ะ เยิ้มๆมันๆลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ อ่ะ ให้หอมตกแต่ง หันหน้ามาทางกล้องหน่อยสิลูก <laughs> โหระพา ไปแล้วนะคะแม่ดาก็กินกับมะเขือ มะเขือม่วงเห็นไหม กินกับมะเขือม่วง กินกับถั่วพู ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า รักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ แม่ดาว่าง แม่ดาก็จะรีบมาหาเพื่อนๆ ทันทีเลย งานแม่ดาก็เยอะอยู่นะคะตอนนี้ ขอบคุณนะคะ รักรักรัก กอดกอดกอด จุ๊บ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  <laughs> น่ารักค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย